แต่เขา
สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับนี่มาพ้อคุณยายบ้านเนียงบ้านโนนเข่งทั่วไฟครับโนนเข่งตำบลแขมอุปพิสัยศรีสะเกษ ครับผมคุณยายบ้านนี้ ตัวนี้อันเฮือนแม่เฮือนพ่อเพิ่นว่า
นั่นแม่ใหญ่ไปก่อน
เฮือนทวดที่คัน
เนื้อทวด
แม่ใหญ่ก็คือทวด
ก็ทวดดิ
โอ้คุณยายซื้อหยังครับขอโทษเด้อ <laughs> ซื้อหยังก่อนครับ
ยายก็สูง
โอ้ยายทองศูนย์เนาะแต่คุณยายทองศูนย์เพิ่นมื้อนี้ไปเห็นของเก่าบ่ทันได้รื้อถิ่มก็ลูกหลานก็สิขอบันทึกไว้แหน่ก่อนมันสิสูญหายไป เฮือนสมัยโบราณนะครับผมเดี๋ยวผมขอไปเบิ่งหน่อยเด้อยาย
บ่มีคนอยู่ดอก
บ่เฮือนแต่พ่อแต่แม่โอ้แต่แม่ใหญ่พ่อใหญ่
แต่พ่อใหญ่แม่ใหญ่พุ่น
สมัยตะกี้พ่อ100 ปีบ่ยายครับนี่ ถึงบ่
ใกล้แล้วสิ
ใกล้แล้วเนาะโอ
เออร้อยกว่าแล้วสิ
้ บ้าน100 ปีนี่คือบ้านโนนเข่งอีกหลังหนึงได้บ้านในบ้านแล้วก็เป็นฝาแอมไม้จังซี่บ่สมัยแต่ก่อนก็เด่น
แอมแบบนี้ล่ะ
บ่ บัดนี้โอ้จังที่เขาว่าคนมีเงินขนาดใดเห็นเฮือนใหญ่ซ้ำนี่ เพราะว่ามันบ่แม่นลายคุบกับฝา
เพื่อนพ่อแม่ตะกอน
มันบ่แม่นฝาบ่แต่กบเด้มันฝาอันต้นไม้ อันนี้เขาเอิ้นว่าอิหยังก็อันแป้นฝาไม้เด้นี่
อืม
มีการใสอย่างดีอู้100 กว่าปีคือสิบ่มีคนอยู่เนาะครับ
บ่
ปล่อยร้างโดนแล้วบ่ครับนี่
โอ้ยสิ2 ปีละ
2 ปีโอ้ความท่วมใหม่ๆตัวนี้ นะครับ
บ่มีคนอยู่ดอกลูกเขาก็ไปทำงานอยู่กรุงเทพเขาก็บ่ขึ้นมาเนาะ
ซ่านอยู่ ครับผม ครับผมบัดนี้ซ่านเพิ่นตะกี้เฮ็ดครัวทั้งเฮือนแม่นบ่
ปวดทั้งเฮือน
โอ้เป็นเฮือนซ่านอยู่เนาะ โอ้เดี๋ยวผมสิย่างไปเบิ่งได้อครับนี่คุณ
เพิ่นบ่อยู่
เพิ่นบ่อยู่แต่ว่าเพิ่มแต่2 ปีพุ่นนะคุณยายอยู่
บ่มีคนอยู่ดอก
ครับ
ก่อน
เฮือนพ่อใหญ่แม่ใหญ่ของคุณยายเด้นี่
อืม
บ่แม่นว่าเฮือนหลวงพ่อเฮือนแม่เด้เออเฮือนพ่อเฮือนแม่ใกล้เฮือนพ่อเฮือนแม่อีกเฮือนพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับผมโอ้แต่กี้คุณยายอยู่นี่บ่ครับ
เออ พ่อแม่ แม่อยู่เพื่อนนั่นน่ะตะกี้
เออแต่กี้คุณยายได้อยู่บ่หม้องนี้
บ่
แม่ของยาย
แม่ของยายอยู่
แม่ของยาย
แต่ว่ายายบ่ได้อยู่เฮือนหลังนี้
บ่
แม่ใหญ่ใหญ่ก็บ่ได้อยู่นี่บ่
แม่ใหญ่ก็บ่ได้อยู่
บ่ไปแสดงว่าไปจ้างทางอื่นหรือจังได
บ่ได้ไปจ้างแล้วก็ออกเฮือนออกหยังไว้ซั่นติเนาะ
โอ้แต่เด็กน้อยก็บ่ได้อยู่หลังนี้บ่
บ่
อุ๊ย
แม่เราอยู่
โอ้แต่ว่าพ่อแม่อยู่กับตายาย
พ่อกับยายตะกี้
ครับผม
ก็เขาเพิ่นก็มีลูกหลายคนเนาะ
คือมีลูกหลายคนพ่อแม่เพิ่นก็ออกเฮือนมายายก็มาอยู่กับพ่อกับแม่อีกเฮือนหนึงนะครับผมนั่นล่ะคือบ่ได้อยู่นะแต่ว่าผมสิไปเบิ่งได้อครับนี่ผมขออนุญาตยายมาเบิ่งเฮือนเก่าเฮือน100 กว่าปีนะครับผมที่บ้านโนนเข่งเนาะแต่ว่าร่างก็สร้างครับแต่ว่ามันมีความคลาสสิกเนาะคือ เสายังเป็นแปดเหลี่ยมอยู่ทั้งเทิงนะครับคลาสสิกมันยังมีอยู่เนาะคือหาเบิ่งชมยากแล้วก็คอกควายเห็นบ่ครับคนอีสานสมัยก่อน สิเลี้ยงวัวเลี้ยงควายไว้อยู่ทางใต้ทุนบ้านได้นะครับผม นี่คือความเก่าแก่นะครับผมแล้วก็เฮือนเป็นเฮือนโอโถง นะครับเฮือนใหญ่นะครับสมัยแต่ก่อน100 กว่าปีนี่คันมีหลังใหญ่ซ้ำนี่ก็ โอ้บ่ธรรมดาเด้ครับแล้วก็เพิ่นสิมีห้องแล้วก็ห้องครัวพี่ครับห้องครัวมันอยู่ทางเฮือนเด้มีหม้อแอ่งน้ำนั่นเด้หม้อแอ่งน้ำยังเห็นอยู่ครับนี่ นี่ครับหม้อแอ่งน้ำเนาะ เฮือนเป็นเฮือนซ่านออกไปทางพี่นะครับผมแล้วก็มีห้องนะครับผม ห้องหุ่นบันไดอาจจะอยู่ทางหุ่นอันนึงเนาะ นี่ครับผม มาถ่ายถอดเนาะของเก่าๆให้ท่านผู้ชมเบิ่งถึงแม้มันจะผุแต่ว่า ในความที่ผมเกิดมาเกิดได้ใหญ่มากอะก็ ยังมีความชอบนะครับในเรื่องของบ้านแบบนี้อยู่นะ ยังมีความชอบอยู่ในบรรยากาศแบบนี้เนาะเบิ่งครับนี่ บ้านเพิ่นโอ้ เพิ่นว่าใกล้100 ปีนะครับ หลายใกล้100 ปีฟ้าเพิ่นมีสองลมนะครับผม มีลูกกง แต่ก็คือว่า เก่าแต่ว่าหลังใหญ่นะครับแต่ว่าเสามันก็เฮ็ดปูนมีการรีโนเวทแน่แล้วล่ะนะครับมีการปรับแต่งแน่แต่ว่า เสาข้างบนก็เป็นเหลี่ยมแล้วเสาใหม่รุ่นเสาแปดเหลี่ยมยังเห็นอยู่นี่ เสาแปดเหลี่ยมนะครับนี่ เสาเป็นหูเจาะน็อตนะสมัยแต่ก่อนเพิ่นเอาใหม่เป็นเหลี่ยมเด้ นะครับผมโอ้ถือว่า หลังใหญ่แห้งนะครับเสาจะต้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15เสา16ต้นครับท่านผู้ชมบู๊ยบ่ธรรมดาเศรษฐีบ้านโนนเข่งเก่านะครับผมเบิ่งบ้านโบราณเพิ่น โอ้ ก็ เป็น ภาพเก่าที่เฮาสิเริ่มเบิ่งยากนะครับเพราะว่าซุมื้อเห็นบ่เพิ่นมีไม้ฝา มีซีเมนต์นะครับผมคันมาเบิ่งหาให้เบิ่งเฮือนแบบนี้ก็ต้อง สภาพนี้แหละครับคือเฮือนเก่านะครับผมสิให้แบบกริบเลยแล้วก็เทียบเท่ากับยุคใหม่กับยุคเก่าบ่ได้เนาะมันต่างกันแค่วัตถุผมว่านี่กาลเวลา มันซอยให้เฮาเห็นภาพแบบนี้มันผ่านมาแล้วก็ ภาพแบบนี้ก็ยิ่งหายากนะครับนี่ก็มาทั่วกันเลยมาขอ บันทึกไว้แน่นะครับผมก่อนที่เพิ่นสิรื้อถิ่มนะครับผมแล้วก็หาเบิ่งชมยากนะครับมัน คิดถึงอดีตเก่าๆเนาะนะครับของบ้านหลังนี้นำแล้วก็คงสิใช้ชีวิตกัน หลายรุ่นนะครับผมมักแต่ของงัวทั้งไตนั่นของควายทั้งไต มักแห้งนะครับผมผ่านกาลเวลาผ่านวิถีชีวิต ผ่านเรื่องราวมากมายมีทั้งอุปกรณ์หาปลามีทั้งเขียงเห็ดกินมีทั้งหมอแองมีทั้งตู้กับข้าวมีทั้งฝา ไม้ไล่คุบนะครับผมแล้วก็มี ฝาแบบโบราณก็มีนะครับนี่นะครับผมคือสิผ่านกาลเวลานะครับก็ผ่านก็เรียกว่าผ่านกาลเวลานะครับบ้านหลังนี้นะครับผมบ้านคุณยายท่องศูนย์นะครับผมแห่งบ้านโนนเข่งนะครับผมโอ้ดีใจนะครับได้มา เห็นนะครับพอดีมาจอดถ่ายล่ำซะเองมองนี่ก็ย่างมากก็เห็นของเก่าก็เลยอยากขอคุณยายถ่ายรูปไปเนี่ยมันสิเสียไปนะครับผม จะเก็บไว้นะมันจะมีอีกหลังหนึ่งข้างหน้าเนาะหลังโบราณเพิ่นกันไล่ๆกัน
อะไรกัน
จักปีแล้วครับคุณยายครับ
ไป
คุณยายดี
70 กว่าแล้ว
แข็งแรงนี่เนาะหน้าตาเนี่ยสดใสอยู่
โอ้ยกับสละ
ครับไปหาหมออยู่บ่มีโรคประจำตัวบ่
ว่า นะ เป็นโรคเบาหวาน
โอ้บ่หวาน
ไปหาหมออนามัยเขานัดเป็น
บ่ ไปเอายา
เดือน2 เดือนเออไปเอายาที่ทุก
ไปเอายา ครับครับโอ้คุณยายไปเอายาอยู่แต่ว่ากะกินมาจากปีเหรอยาเบาหวาน
2 ปีละ
โอ้บทความเป็นตัวกันโอ้เป็นบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังความเป็นนะครับผมแข็งแรงดีเราก็เล่าแฝดได้หน้าหลายเด่นอยู่เนาะ
ก็พอ
เรา
ได้กินอยู่หรอก
โอ้เราแฝดได้ครับเนี่ยที่ทางเพิ่นก็หลายอยู่นะครับคุณยายก็มาอยู่ในพ่อในแม่อยู่หม่องนี้ ครับ
เพิ่นแบ่งให้ยาย
ครับ เอาได้เห็นเฮือนเก่าได้เห็นหมอแองนะครับหมอแองทั้งเฮือนก็บ่มีแล้วอยู่นี่เนาะยายเนาะ ครัวทั้งเฮือนก็บ่มีนะครับมีของควายทั้งไตก็บ่มีแล้วอยู่นี่เขาเฮ็ดหน้าเขาเฮ็ดนี่เบิด เขามีเหล็กมีหยังเฮ็ดไปแล้วของควายโบราณที่เฮาใช้ชีวิตอยู่สมัยแต่ก่อนก็หายากลูกหลานก็มา
บ่มีดอกเฮ็ด
ครับลูกหลานก็เลยมาขอมาซื้อไว้แน่มันสิเสียไปครับ ครับผมขอบคุณคุณยายครับผมขอบคุณวิดีโอครับ
อยู่บ้าน